จิตกรออนแอร์
สิบคำถามที่เสียมารยาทค่ะคุณครูคุณครูนะไม่ควร
สิบคำถามเสียมารยาทที่ไม่ควรถามคนอื่นหรือล้อกันเล่น
ข้อหนึ่ง ไปทำอะไรมาทำไมดูอ้วนดำคล้ำขึ้นนะเนี่ย
นางแอน นางแอนไปทำอะไรมา
เอาไม่ใช่ ทำไมเรามีครบสามข้อ
ดูอ้วนดำคล้ำขึ้น
ทำไมครบสามข้อเลยของเราเนี่ย
นี่เป็นตัวอย่างที่เลวนะฮะ ไม่ควรทำแม้จะคิดอยู่ในใจก็เถอะ
เออ อ๋อเก็บไว้
ให้มันอยู่ในใจ
อ่าอันนี้ข้อแรก
เพราะว่าเขาเรียกไซส์บิวตี้
อ๋อเรียวมาก
ใช่ไหม
แอปอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้
เราต้อง beauty respect
อ่า
เคารพในความเป็นเขาเขาอยากจะงามแบบนี้ก็เรื่องของเขาสิใช่ไหม่ฮะ
ใช ใช
พุงก็ป่องอยู่ที่พุงเขาไม่ใช่มาป่องอยู่บนหัวเรา
่ โดนรูปทุกวันพุง
ผิวก็ดำอยู่ที่ผิวเขาไม่ใช่มาดำอยู่ในหัวเรา
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ใครอยากดำบ้างล่ะ
ก็บางคนก็บอกแทนผิวแทนแล้วสวย
มีนะ <laughs> นี่ไงผิวแอน
แล้วผิวแอนนะ
สอง
ได้เงินเดือนเท่าไหร่เหรอ
ออกก็ยังอ่ะ
อันนี้ออกเลยเหรอต้องถามเงินเดือนนะอยากรู้เงินเดือนเพื่อน
เออ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่เหรอ
ไม่มีใครเขาพูดกันเรื่องเงินเดือนโดยเฉพาะในองค์กรเดียวกันนะครับมันเป็นปัญหา
ไม่ได้ ใช่
มันเป็นปัญหามากครับ
มากกว่ากันห้าบาทสิบบาทยังคอมเมนต์เลยพูดจริงๆนะ
ใช่ สามทำไมยังไม่มีแฟนทำไมยังไม่แต่งงาน
อันนี้ญาติสมมติญาติญาติผู้ใหญ่
อืม
ข้างบ้าน
เออ
ญาติข้างบ้านจะถาม ออกเรือนยังบ้านนี้มีแฟนยัง
ไม่มีหรอก
แต่งงานยังเนี่ยมี
มีแล้วก็แก่เหมือนอีกคนถามอ่ะ ไม่มีไม่มีซะดีกว่า
อันนี้แม่ตอบแทนหรือว่าลูกตอบ
เออ พอมีแล้วก็ชอบเสือกเหมือนคนถามอ่ะ ก็เลยไม่มี
อันนี้คือคิดในใจยังไม่ได้ตอบตอบแล้วเหรอ
พูด ถ้าถามก็ตอบ จะเอาผัวเจ้มาเป็นผัวหนูไหมล่ะคะเสือกนัก
เออ
เออ
เอาข้อสี่
ว่างเหรอคะเจ้
ค่ะ
ไปแปรงฟันก่อนไป
ที่ปากอ่ะ
เออปากจะได้สะอาด
เออ
เสือกนัก
ข้อสี่ข้อสี่คิดจะแต่งตัวแบบนี้ถึงเมื่อไหร่
<laughs>
เรื่องของกู
ก็เสื้อแม่งมาใส่เหรอ ฮะ
เออ
ก็เสื้ออาอี้มมาใส่เหรอ
บางคนเขาชอบบางคนเขาไม่เข้าใจวินเทจจริงๆนะ
เออแต่ไม่ค่อยมีคนกล้าถามพี่นะ
กูก็รู้ไง ไม่ต้องถามข้อนี้หรอกเนี่ยถาม
<laughs>
แต่ดูไล่แล้วแต่ข้อแรกดูอาการแล้ว
คิดคิดจะแต่งตัวแบบนี้ถึงเมื่อไหร่
อะไรถ้ามีคนถามอ่ะคุณจิตรกร
ก็ถึงงานศพมึงอ่ะ
จะไปใส่ไปงานศพด้วย
เออจะใส่ไปฟังสวดมึงอ่ะ
เออจะได้เห็นเท่านั้นแหละ
พอใจไหม
วาระสุดท้าย
นั่นคือวาระสุดท้ายที่มึงจะได้เห็นกูอ่ะ
เออ
อืม
อ่ะข้อห้า ทำไมไม่หาแฟนหรือคนดีกว่าคนนี้
<laughs> คนนี้แซบ
จบนะ
กูจะเอาคนเนี้ย
ทำไม
ฮะกูไปล่อกันมันหลังคาบ้านมึงหรือไง
แฟนแฟนแฟน
เออแฟนก็ล่อกันแล้วเดี๋ยวนี้
คบหาดูใจกัน
ไม่ใช่แฟนยังล่อกันเลย อืม
หกเรียนจบแล้วไปทำงานอะไรทำงานแบบนี้จะเอาอะไรกิน
กูขอมึงกินกี่มื้อ
เออ
ฮะ เคยขอ
อันนี้
เคยขอข้าวบ้านมึงกินเหรอ
อาจารย์ปูน่าจะโดนลูกศิษย์ถามบ่อยไหม
ไม่ถามไม่ถามเพราะว่าอยู่ในที่ในในแบบเรียนอยู่แล้วครับ
คำถามเนี้ยไม่มีเลยใช่ไหม อ๋อสอนลูกศิษย์ก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่าเรามาเรียนเรามีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว
อืม
เราต้องทำให้ลูกศิษย์เราเข้าใจว่าทำไมคุณจึงมาเรียนที่นี่
อืม
เมื่อมาเรียนที่นี่คุณควรต้องทำอะไร
อืม
คุณเรียนไปทำไมและคุณยังต้องไปเพิ่มเติมอะไรต่อ
อืม
เพราะนั้นลูกศิษย์ผมตอบข้อนี้ได้
ค่ะ
แต่ก็จะพยายามบอกว่าดูคนที่ถามด้วยว่าควรจะเสวนาด้วยหรือไม่
อ่ะคนไหนพูดแล้วเสียเวลาก็ไม่ต้องคุย
อ่าก็ยิ้มเฉยๆก็พอ
นี่ก็เป็นคำตอบแล้วนะเฉยๆเนี่ย
อ่าแล้วก็พูดในใจว่าเสือกจัง อืม
<laughs> อ้าวคนต่อมาถามข้อที่เจ็ด
แต่บางคนก็ถามด้วยความเป็นห่วงนะไอ้ข้อหกเนี่ยยังพอได้นะ
อืม อืม
ข้อหกนี่ไม่ถือว่าชั่วมาก
คือดูเจตนา
อ่าเพราะบางคนเป็นเป็นน้าเป็นอาก็เห็นว่าเออเรียนจบแล้วจะไปทำงานอะไรละลูก
บางคนอาจสายป่านไม่เยอะไงจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
อ่า แล้วบางคนมันก็น่าถามจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะเขาไม่เห็นตอนเราทำงานเขาก็นึกว่าเรานั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านเกาะพ่อเกาะแม่กิน
ค่ะ หนูทำงานไม่ลูก
เออทำงานแบบนี้จะเอาอะไรกิน
อืม
ก็เอาปากกินสิ ป้าเอาตูดแดกหรือไง
เมื่อกี้เหมือนจะเริ่มกับป้าดีๆเออ
<laughs> เมื่อกี้ดูดีๆนะ
เมื่อกี้บอกป้าเขาหวังดีอ่ะ
<laughs> เวี่ยงอ่ะ ป้าถามแบบนี้นะ
เอาข้อเจ็ดอายุเท่านี้ทำไมยังไม่มีบ้านไม่มีรถอะลูกอ่ะคุณป้าเป็นห่วง
<laughs> ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้นอนในป่าช้ากูก็นอนในบ้าน
นอนก็มีที่ห้องหับนอนอยู่
เออก็มีที่อยู่
เอ
รถสาธารณะก็มี
อ เออ
แล้วก็ไม่ได้นั่งบนเบาะรถยังไม่ได้นั่งบนหัวป้า
สะดวก สะดวกแบบนี้นะ
สะดวกแบบนี้ ป้าก็สะดวกแบบป้าใช่ไหมครับ
ฮะ
บ้านนู้นเขาก็สะดวกแบบบ้านนู้นใช่ไหมครับ
บ้านใครบ้านมันนะ
อนุญาตให้บ้านนี้สะดวกแบบบ้านนี้บ้างได้ไหมครับ
ฮะได้ค่ะ
เพราะนะ
ดี
ไพเราะ
ค่ะอ่ะข้อแปดแฟนทำงานอะไรอ่ะอยู่ไหนหรอเขาเขาเขางานเขาเป็นยังไงเล่าให้ป้าฟังหน่อย
จะมาเป็นเมียน้อยเหรอ ฮะ
เออ
เสือกขนาดนี้ จะมาเอาเป็นผัวด้วยหรือยังไง
เออ
จะมาร่วมหุ้นเหรอคะ
partner เหรอ
เออ
เป็น partner เอ้า
<laughs>
ข้อเก้านี่เดือดนะเดี๋ยวเอาโปรยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูข่าวกัน
อ่า
สรุปแล้วเป็นเธอเป็นอะไรอะเธอเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเหรอแล้วเธอชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอะ
ฉันอเนกประสงค์
โอ้ยสารพัดประโยชน์เหรอ
อืมฉันสารพัดประโยชน์ ฉันใช้งานได้เยอะ
เออ เออ
อืม
แต่ถ้าแต่เคยมีคนถามพี่ปูในรายการนะ
อืม
พี่ปูก็ตอบไปแล้ว
ก็เป็นตุ๊ด
แล้วก็บอกว่ารู้นานแล้ว
อืม กูรู้ก่อนมึงอีก
<laughs> เออ
ไอ้ที่ถามเนี่ยคืออยากจะบอกให้กูรู้
เออ
หรืออยากจะบอกว่าตัวเองรู้แล้ว
เออ
ถ้าบอกว่าตัวเองรู้แล้วแปลว่ามึงฉลาดมากอีฉลาด แต่ถ้ามาบอกกูนะกูรู้ก่อนมึง
เออ
ไม่ต้องมาบอก
เออนี่เจ้าตัวรู้
อืม อ่า
อ่ะ
<laughs> แต่บอกเลยว่าอเนกประสงค์อืม
ตาย
ใช้งานคล่อง
ไม่อยากจะคิดเลย
ซื้อชิ้นเดียวคุ้ม
<laughs> มีแฟนหรือยังอาจารย์เนี่ย โอ้ย กลับมาคำถามข้อนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อืม
เปิดใจไหม เปิดใจรักครั้งใหม่ไหม
ไม่เปิดแล้วแก่แล้ว
ไม่เปิดแล้วนะ <laughs> แล้ว
ขี้เกียจแล้ว
ขี้เกียจแล้ว
อืม
อ่ะ ข้อสิบ ทำไมถึงใส่แต่เสื้อผ้าเดิมๆตลอด
ก็ซักแล้วอะ
<laughs> ไม่ได้ใส่ตัวเดียวทั้งปี
เออก็ซักแล้วอะ
ก็ใหม่ ใหม่อยู่ซักสะอาด
ใส่ไม่ได้เหรอฮะ
เออ
ไม่ต้องถามว่าใส่ไม่ได้เหรอฮะ
ใส่ได้
คุณพี่ดูแล้วไม่สบายตาเหรอครับ
ซื้อให้ใหม่สิ
ก็มองไปทางอื่นได้ไหมครับ
<laughs> ไม่บางคนเขาชอบอย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กอย่างเงี้ยถูกไหม ก็จะใส่เสื้อแบบเนี้ย
ก็มันเป็นเสื้อตัวโปรดกูอ่ะกูใส่แล้วกูดูดีอ่ะ
เขาเขาชอบ เขาชอบของเขา อย่าไปว่าเขา
เออ
บางทีเขาอาจจะเหมาโหลมาก็ได้
จะซื้อให้ใหม่ไหมครับ
อืม ขอผ้าไหม
เออ
บอกไว้
จะซื้อให้ใหม่ไหมครับ อืม
<laughs> พูดกับเขาดีๆนะ เวลาเขามาถามอะ
<laughs> พูดดีได้หมดเลยอ่ะ
เออ
นะ ไปทำอะไรมาทำไมดูอ้วนก็กินเยอะก็อ้วนสิครับ
พอดีรวย
มีกินอ่ะ อืมพอดีมีกิน
คือกินของเพื่อนบนโต๊ะ
เออ เงินเดือนเท่าไหร่เหรอก็
ก็
ก็เหยียบเหยียบแสนอ่ะ
อ่าไม่
เหยียบมิดเลย
เหยียบมิดเลย
<laughs> ไม่ไม่โผล่ขึ้นมาเลย
แสดงว่าไม่ใช่แสนแล้วแหละ หลักสิบหลักร้อยแล้วแหละ
<laughs> เออ ทำไมยังไม่มีแฟนทำไมยังไม่แต่งงาน
อืม
ยังไม่เซียนนะฮะ ตอบอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่จะเฟียสนิดนึง
ก็เรื่องจริงไงก็ยังไม่เซียนนะฮะ
อืม
ฮอร์โมนยังไม่ทำงาน
อ๋อ ยังเป็น
นมยังเล็กอยู่เลยฮะ
ยังไม่โตเลย
เออนมยังไม่แตกพานเลยอย่างนี้นะ
ยังไม่เป็นสาวดี
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมงงว่าอะไรของมึงเนี่ยรายการบ้านเมืองของเรา
อ่ะ อันนี้ตัวอย่าง
อันนี้คือสิ่งที่กรมสุขภาพจิตเขาแนะนำเลยนะครับว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ควรไปถามคนอื่น
อืม
หรือแม้กระทั่งล้อกันเล่น
อืม
จิตรกรออนแอร์